สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อน้ำนะ เราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งในโรงเรียนเนี่ยแหละ ตอนนี้เราอยู่ปี2แล้ว นิสัยอะเหรอ ก็ปกตินะ เหมือนผู้หญิงทั่วไป แต่ช่างเหอะ ที่เรามาวันนี้ ก็เพราะว่าเรามีเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ทุกคนฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่า
โอเค วันนี้ไว้แค่นี้ก่อน วันนี้ครูมีอะไรจะแจ้ง โรงเรียนประกาศหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์หยุด
หยุดยาวยังกับปีใหม่ จะไปไหนดีวะ
แกจะบ่นทำไมวะ หยุดยาวทั้งทีตั้ง4 วัน
ถ้าแกอยากไปเที่ยวแกก็ไปเป็นแฟนกับพีมสิ
พีม พีมไหน
นี่มานี่มา เนี่ยอีตาเนี่ย แกไม่รู้จักเหรอ
ไม่อ่ะ ใครเหรอ เขาเป็นคนดังเหรอ
รู้เปล่าเขาดังมากเลยนะ รู้ไหมเขาดังมากเลยนะ ทุกคนในโรงเรียนเนี่ยก็อยากเป็นแฟนเขาทั้งนั้นเลย ฉันยังอยากเป็นแฟนของเขาเลย
หน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะ ไม่เห็นจะหล่อเลย ก็แค่ผู้ชายเจ้าชู้
โหแกเขาอาจจะเป็นคนดี take care ดี
ก็แล้วแต่แกนะ แต่สำหรับฉันน่ะ ก็แค่ผู้ชายเจ้าชู้ไปวัน
แต่ได้ข่าวว่าอาทิตย์นี้เขาว่างนะไม่มีแฟนถ้าแกไม่สนฉันขอนะ
ๆจ้า ก็แล้วแต่เพื่อนเลย
คนที่ทำของตกเมื่อเช้าใช่ปะ
นายที่ชื่อพีมใช่ปะ
ใช่
อาทิตย์นี้นายมีแฟนยังอ่ะ
ยังอ่ะยังเลย
งั้นอาทิตย์นี้นายเป็นแฟนกับเราปะ
มาดิ กลับยังอ่ะ
ยัง
งั้น เย็นนี้กลับด้วยกันปะ
อืม
เอ้าแกตื่นได้แล้วมัวละเมอฝันถึงใครเนี่ย
แกอยากเข้าไปอยู่ในฝันของพีมเหรอ
โอ้ยอะไรของพวกแกเนี่ยทั้งสองเลย
เฮ้ยดูดิใครมารออะ
บ๊ายบาย
บาย
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้ำ ทำไมอ่ะ
เปล่า เขาชื่อพีมนะ เออขอไลน์เธอหน่อยดิ
ได้ได้ได้
โอเค แอดไปแล้วนะ
อืม
ฮัลโหล แฟนมีไร
โอ๊ะ ทำไมน่ารักจัง เรียกเราว่าแฟน
ฝ้าย
ทำไมตกใจขนาดนั้นด้วย
มีอะไรเนี่ย
ตอนแรกก็พูดซะเสียงหวานหวาน ทำไมตอนนี้ เสียงห้วนจัง
มีอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
เป็นไงอ่ะ
บ้าเลยแต่เช้าวะ
ก็คนมันคิดถึงอ่ะ พูดไม่ได้เหรอ
ก็ตอนเนี้ยพีมมีแฟนแล้วเขาดีกว่าฝ้ายเยอะ
คนที่ชื่อฝ้ายอะหาได้ง่ายนะแต่คนที่พิเศษอะ
พรุ่งนี้ไปเที่ยวกันไหม
เที่ยวไหนอ่ะ
เอ่อสวนสมเด็จปะ
ก็ได้นะกี่โมงอ่ะ
9 โมง
ได้
โอเค
รอนานไหมอ่ะ
ไม่นานอ่ะ
พอดีเมื่อเช้าเราตื่นสายอ่ะ
อ๋อ ถ้างั้นไปกันเลยไหมล่ะ
วันที่เรา ได้พบกัน แววตานั้นฉันยังจำไม่เคยลืม รอยยิ้มเธอ เพียงครั้งเดียว ก็ทำให้โลกนี้ดูสดใสและ ในวันนี้ ฉันจะบอกความรู้สึกที่มี ให้เธอ คนดี คนที่ฉันนั้นเฝ้ารอคอยมาแสนนานรักเธอ รักเธอมากขึ้นทุกวัน และจะเป็นอย่างนั้นกับเธอคนเดียวคนนี้คนดีของฉัน ตลอดไป และ ในวันนี้ฉันจะบอกความรู้สึกที่มี ให้เธอ คนนี้ คนที่ฉันนั้นเฝ้ารอคอยมาแสนนานรักเธอ รักเธอมากขึ้นทุกวัน และจะเป็นอย่างนั้นกับเธอคนเดียวคนนี้คนดีของฉัน ตลอดไป เวลา จะเวียนหมุน นานเท่าไร แต่ความรู้สึกในใจ จะเป็นเธอ เสมอ ตลอดไป อยากจะบอกว่ารักเธอ รักเธอมากขึ้นทุกวัน และจะเป็นอย่างนั้นกับเธอคนเดียวคนนี้คนดีของฉัน ตลอดไป คนเดียวคนนี้คนดีของฉัน ตลอดไป คนเดียวคนนี้คนดีของฉัน ตลอดไป
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจ อยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะ
อยากรู้สันดาน อุ๊ย อยากรู้จักนิสัยคนที่ชื่อน้ำอ่ะ
ไม่ได้ยินเหรอวะ
แกต้องการอะไรอ่ะ
ก็เปล่านะ แต่ทำไมชอบแย่งแฟนชาวบ้านอะ
ยิ่งแกทำอย่างเงี้ยเรายิ่งเกลียดแกนะเว้ย
แล้วอีนี่มันมีอะไรดีอะ
ก็เรารักเขาไง
เดี๋ยวจะคอยดูพวกแกนะว่าจะไปได้กันสักกี่น้ำ
ยิมขอโทษนะที่พาน้ำมาเกี่ยวข้องกับเรา
อืมไม่เป็นไรหรอก
งั้นเดี๋ยวมานะ
อืม ใจนะ
อ่ะ ช่วงนี้เป็นไรอ่ะดูเงียบ
นี่มันก็ จะ7 วันครบที่เราคบกันแล้วนะ พอจบวันนี้ไปเราก็ต้องเลิกกันแล้วใช่ไหม งั้น ก่อนเราจะเลิกกันอ่ะ ขอพูดอะไรหน่อยได้ปะ ก่อนที่เราจะคบกับพีมอ่ะ เราไม่ได้ชอบพีม เลยเว้ย เกลียดด้วยซ้ำ คนอะไรเปลี่ยนแฟนได้ทุกอาทิตย์เลย ก็แค่สงสัยเฉยๆอะว่าทำไมคนที่มาคบกับพีม ถึงมีความสุขนักหนา แต่พอได้ลองคบ ลองคุย ไปโรงเรียนด้วยกัน ไปเที่ยว ลูบหัว จับมือ ทำอะไรหลายอย่างด้วยกัน แม่งโคตรมีความสุขเลยว่ะ แล้ว ไอ้ความสุขนั้น ก็กลายเป็นคำว่าชอบ ไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
น้ำ
อยู่แบบนี้สักพัก งั้น ตอนนี้เราก็เลิกกันแล้วนะ ยังไงก็ ขอให้โชคดีนะ
ใจ ความรักของเรามันได้จบลง และฉันคงไม่อาจ ฉุดจะรั้งและดึงเธอไว้ไงก็คงไม่อยู่ สิ่งสุดท้ายที่อยากให้รู้สิ่งเดียวที่ฉันต้องการ เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เก็บรักฉันไว้ที่เดิมจะได้ไหม แม้ในตอนนี้เธอจะไปรักใคร เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อนนะ ฉันยังไม่พร้อมจะเอามันกลับ มา และหากวันใดที่ใจเธออ่อนล้า ได้โปรดจงรู้ว่าเธอยังมีฉัน อยู่ตรงนี้ที่เดิมในใจ รู้ดี ว่าฉันไม่ควรที่จะรบกวน เธออีกต่อไป เข้าใจความฝันของเรามันต้องจบลง และฉันคงไม่อาจ จะฉุดจะรั้งและดึงเธอไว้ไงก็คงไม่อยู่ แต่สิ่งสุดท้ายที่อยากให้รู้สิ่งเดียวที่ฉัน
เฮ้ยบอล
อืม
กูเลิกกับน้ำแล้วว่ะ แต่กูยังชอบเขาอยู่เลยอะ กูควรทำไงวะ
เย็นนี้มึงก็ลองไปหาเขาดิเผื่ออะไรจะดีขึ้น
จะดีเหรอวะ
ลองดูด้วย
เออ thank you เว้ย
เออ
เฮ้ยมึงดูดิโคตรน่ารักเลยเนาะ
เฮ้ยน่ารักว่ะ
เออ แบบโคตรไอ้นี่แหละ
ของฉันค่ะ
เออดูดิแบบ
อยากได้อ่ะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย พ่อเราตามแล้วอ่ะต้องกลับก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยกลับก่อนนะ มา
เราก็มีธุระว่ะไปแล้ว
เออบาย
เนี่ยเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็สบายดี
อืม
ไม่มีอะไรแล้วใช่ปะ ถ้างั้นเรากลับก่อนนะ
จับ
มีอะไรอ่ะ
น้ำเรากลับมาคบกันนะ
งั้นก็รออีก7 วันนะ เผื่อจะได้คำตอบ
ช่องกูมีคนหน้าตาดีมาอีกแล้ว สุดยอดเลยพวกเรา
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาเธอไหม หากวันพุธเธอ
เป็นไงอ่ะ
บ้าขาววะ
คนมันคิดถึงอ่ะ
ก็พีมีแฟนแล้วเขาดีกว่าฝ้ายเยอะ
ทักดิ
ไอ้กิ๊กมัน
ก็เรารักเขาไง
ไปเนมก็วิ่งมา เนมวิ่งใช่ไหม แต่ที่ชื่อพีม
มาที่ชื่อพิม
อยากเจอเธอทุกวัน
Oh baby อยากจะรู้ตอนนี้เธอทำอะไรเธออยู่ที่ไหนกับใคร 'Cause baby ฉันเป็นคนชอบคิดมากเกินไปห่วงเธอเกินไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆคิดเธอตื่นตอนเช้าคิดเธอแล้วแค่มันหนาวดูเธอเปลี่ยนไปในวันที่สองเรามันต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมายอยู่กระจัดกระจาย